อิสลามเลยราคีกันอยู่
Good morning, everyone. This morning I would like to talk about
ใน ปัจจุบันที่ ที่กับอิสราเอลนี่
uh, the bodies
ไป ทั้งญาติดีกันกระทั่งเป็นเป็นอะไรกัน
of eight Thai workers
ก็ยากนะ
reported to have died
ภาษา อย่าง คือยันอาคีรอเนี่ยก็ทะเลาะกันไป
in Israel.
นะก็ในอัลกุรอานก็บอกเอาไว้เหมือนกัน
ชาติคือพระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่านะคะ
ไว้ เดี๋ยวคงจะมีใคร
ด้วยรักและเคารพ
ฟังอายัดนี้นะเรื่องของยิวเป็นศัตรูตัวฉกาจของอิสลาม
แรงงานไทย รวมถึงครอบครัว
จนกระทั่งกัน
ของทุกท่าน
ยัดวันเกียมัตนั่นแหละ
ทุกชีวิตนะคะมีค่า
นะดังนั้น มัสยิดอักซอ
The bodies of eight Thai workers
ถึงแม้จะเป็น สมัยแรกเราละหมาดหันหน้าไปทางสมัยนบี ต้นๆละหมาด
reported to have died in Israel
ไปมัสยิดอักซอตอนนี้โดน
will be flown home today.
โดนเองมันเหลือ เกิน
Yeah, on Friday
แต่ ว่า
this morning,
เป็นยังไง
the Ministry of Foreign Affairs
เราก็ ทำอะไรยาก
has announced on Thursday yesterday for
ได้แต่ขอดุอา แต่ว่าท่านบอกแล้วว่ามันไม่มีทางที่จะจบ
arriving them
ที่คลายกัน
here uh, back to
นะเราถึงกระทั่งเกียมัตนี่แหละ เดี๋ยวขอเวลาสงบหน่อย
hometown, yeah,
เดี๋ยว
Thailand this morning.
แน่นอนก็ต้องมีฝ่าย
I have to say very sorry to their
เอาปืน นะเพราะเขาทำเอาไว้เยอะ ต้องคอยเอาปืน
families, to
ก็บอก ไม่รู้ว่า
also to
ทางออก
the workers
จะหากันเจอหรือเปล่าที่มันสงบราบเรียบ
whom really
วัลลอฮุอาลามอันนี้เราก็ไม่ได้ไปพูดถึงมาแล้ว
made a great job
เราก็ได้ ตามแล้วขอดุอากันไป
over there for making money
ดังนั้นมัสยิดฮารอมเนี่ยเขาบอกว่า
to Thailand, you know, for Thai families.
มัสยิดฮารอมก็คือที่ เขาในปัจจุบันนั่นแหละมัสยิดฮารอม
They are so diligent นะก็คือมีความขยันหมั่น
มีแต่มัสยิดที่อยู่รอบด้านบ้าน
เพียรมีความอดทนอดกลั้น
บางครั้งเราก็จำนวนไว้เลยนะ
กระทั่งถึงวินาทีสุดท้ายของชีวิตนะคะก็ได้กลับมาสู่ประเทศไทยด้วยความภาคภูมิใจ
ใน ในกุรอานก็บอกว่าลิ มัสยิดฮารอม
นะคะ
นี่ ก็คือก็หมายถึงมักกะมักกะคือมัสยิดฮารอมเราก็พูดกันไป
ขอให้ ญาติญาติของท่านผู้วายชน
บางครั้งใช้ความเป็นมันเขียนว่าการไปมักกะ
ได้รับทราบว่า
เราไม่ได้บอกว่าเป็น
ญาติญาติของท่านนะคะที่ไปประกอบ
ของมักกะ เราควรจะมาไปมักกะไม่ไป
สัมมาอาชีพอาชีพสุจริตที่ประเทศอิสราเอล
มัสยิดฮารอมเนี่ย ของไป
นะคะ
ของมักกะเดี๋ยวไม่ใช่
คือ
นะอันนี้ก็
นักรบผู้กล้า
มันใช้รวมๆกันนะ
นะคะเป็นแรงงาน
ใช้รวมๆกัน
แรงงานก็เป็นนักรบนะคะ
อ่า
ประเทศชาติขาดแรงงานไม่ได้
อันนี้ก็เป็นเรื่องของ ความ
นักรบผู้กล้าได้กลับมาสู่มาตุภูมิอย่างภาคภูมิใจ
ประเสริฐของ มัสยิดฮารอมนะ อันนี้ส่วนเรื่องของ
แล้วขอให้
กับมัสยิดมาดีนะห์เขาบอกว่ามักกะกับมาดีนะห์
ระยะเวลา ช่วยรักษาเยียวยาสภาพ
ประเสริฐกว่ากัน
จิตใจ
แล้วก็ในอุลามะเขาก็บอกว่า
ของญาติญาตินะคะ รักษาสุขภาพร่างกาย
มาก็ได้อิจมา อิจมาเลยมากามาอาลาอันนะอัฟดอลบุกอิลอารดิอะลัลกิบละมาคานุละฮู
ให้แข็งแรง จิตใจเป็นเรื่องของระยะเวลา นะคะ ขอให้
ดอมยะตะ
ทานอาหารดื่มน้ำมีสารอาหารบำรุงร่างกายนะคะญาติญาติแล้วก็
อ่า ดุมมายะตะฮูศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เขาบอกว่าอิจมาเลยกันทามาถึงเขาบอกว่า
ให้เวลา ให้เวลา พาให้ความรู้สึก
ผืนแผ่นดินอ่า
เศร้าเสียใจ
เกาะก็คือ
ค่อย
พื้นที่หนึ่งของ
ๆจางไปบ้างนะคะแม้ว่าจะยังติดอยู่ในความทรงจำตลอดไปรวมถึงคนไทยพระสงฆ์นิกรไทยทุกหมู่เหล่าทั้ง
บนโลกใบนี้ที่ว่า ประเสริฐที่สุดก็คือ ผืนดินที่น ถูกรวมร่างของท่านนบีเอาไว้
ในประเทศและต่างประเทศ
นะ
ขอเป็นกำลังใจให้ค่ะ
แล้วก็ ถัดมามาถึงว่ามักกะกับมาดีนะห์อัฟดอลุลบุกอ
Welcome back to Thailand ยินดีต้อนรับกลับสู่มาตุภูมิ
บะดะฮู มักกะกับมาดีนะห์เป็น บริเวณที่ของบนโลก